ตอนนี้ก็ตื่นแล้ว <laughs> ทีมงาน สวัสดีครับ
โอ้โหบ่าวนุตื่นมาหิ้วขนมทันที
โอ้ยังไม่นอนเลยเนี่ย
เออยังไม่นอน
เฮ้ยทำอะไรกันทำไมไม่นอน
นั่งเฝ้าเบานุ นั่งเฝ้าบ่าวนัว
<laughs>
Good morning นะครับเดี๋ยวนินทาบ่าวนัวฟัง
นอนนอนนอน
เออนินทาบ่าวนุให้หน่อยเมื่อคืนเป็นไง
หน่อยมันโกนมาเมื่อคืน
ผมหลับก่อน
เออผมหลับก่อนเนาะ
เอาแล้ว
โอ้ทหารเขานอนเป็นเวลาทหารเขานอนเป็นเวลาเขา
อืม
ไม่นอนดึก
เป็นไงห้องนี้เหตุการณ์ปกติไหม
โอ้ย
ต้อง
โอ
ห้องนี้
ถามพี่แอนถามพี่แอน
้
ได้ยินเสียงกัดหมอนกอดกอด
เตียงนี้แบบเสียงแบบ เอฟเอฟเอฟเลยอ่ะโอ้โหเพราะว่าพี่นอนห้องเบอร์5
อ๋อ
ห้องเบอร์6นี่แบบเสียงกัดหมอนแรงมาก
ไม่กล้าไม่กล้า
แอดซิดก็ตาแดงๆมาเลยนอนวันนี้
ไปจอบเบิ้งเขาเลยไปตาคุณยิ่ง
ตาแดงไปจอบเบิ้งเขาเจ้า ดึก จอบเบิ้งเขาเจ้าดึก
เอาก็เห็นขี้ออกไปทางสกลอยู่
เอ้ยอย่าบอกไปที่
ออกไปยัง
ไปน้ำกันครับเพื่อน
ไปยังยังออกไปยังยัง
ไปน้ำกันไปน้ำกัน
ฮะ
อะ
มันหาทุ่มออกไปยัง
เอากระถามมันที่เอาไปยังไงล่ะ
ใครมาดีครับ
เอาแล้วนะงานนี้
ลุงมาดีครับ ลุงก็เช็ครถนะครับ เติมน้ำ
ใช่ผมเพื่อนไปยังหาทุ่มไปจะถาม
ฮะ
เพื่อนพาทุ่มไปยังหาทุ่ม
เอาแล้ว
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เจ้าเวลาว่าไปว่าเป็นข่อยเจ้านั่นล่ะ
เดี๋ยว สร้างอีกแล้วสร้างอีกแล้ว
ไปถึงไป ขึ้นมาอาบน้ำเป็นกลุ่มเลย
ไปเซเว่นไปเซเว่นไปเซเว่น
เออเขาได้ยิน
เอา
เสียงรถเจ้านั่นล่ะ
เออ
ไปน้ำกันโมเมนต์
เนาะ
เออเขาอยู่พูดเลยเขาได้ยินเสียงรถเจ้าอ้าวสิออกไปใส่เนาะลงมาสิไปแล้วว่า
เออ ก็ เขาเรียกว่าหยอกเย้าเช้ากันนะ FC
ว่าออกไปไปเขามาหา
คลายเครียดคลายเครียด
พาลุงพลไปทะเลไลฟ์เจ้า
ไปทะเลทะเล
มือสั่นมือสั่นโอ้ยอาทิตย์มือสั่น
คุยกันไปแล้วทุกคนแล้วครับผมกันทุกคนแล้ว
มีความผิดก็ยังมา
เดี๋ยว
เองไหนเนี่ย
คนมีความผิด
มีความผิด คนมีความผิดก็ประมาณเนี้ย
ออกว่าแต่
เองไหนเนี่ย
แม้กระทั่งไม้ก็ไม่ใส่แล้วสั่นมากเลย
ว่าบางทีมันตาแดงๆ
เออเอาทวงนี่ถ้าคนทวง
ว่าของหกมันว่าของหกกับของเจ็ด
แม่นบ่
ฮะ
ได้ยินเสียงกัดหมอน
เออ
นี่ของหกพูดของเจ็ดนะ
เอาแล้ว
บ่
ของหกกับของเจ็ดก็จะเอา
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ
โดยสาร จะเปลี่ยนบรรยากาศ พอเราถ้าไปฟังได้เสียงกัดหมอน ของหกของเจ็ดตาแดงเลย
รับก็นอนก่อน หารอ
อารอฟังเสียง
รอ
รอ
เย็ด
รอห้องนั้นรอห้องนี้เนี่ย
ถามสองคนเนี่ย
เป็นไงผู้ใดอยู่บนอยู่ล่างหมดขึ้น
เตียงเตียงเตียงคู่
ใจ
จ่า
กับเบาหนุ
เตียงคู่
เอ็มเบานุนอนด้วยกันสองคน
เบิ่งแต่ขนาดก็ฮู้ไผก็น้อย
เตียงคู่เตียงคู่
อ๋อ
เทิง
เออ
อ๋อเตียงคู่
คนละเตียง
กับคนละเตียงกันละมันยังมันขึ้นมันก็ร่วมเตียงกันได้
เออ
อ๋อ
เขาพี่แอนเขาลากมาหากันเตียงอะ
มันมีโต๊ะกันอยู่มันมีโต๊ะกันอยู่
มันยกได้มันยกได้
มันลากเลย
<laughs>
ไปเบิ่งมาแล้ว
ไปจอดมากคุณหอมแล้วเนาะ
เออ มันลากไปใกล้กันได้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่
เขาไม่ลากหรอก
เอาแล้วอย่างแอปชัยกับน้องมนต์อย่างเงี้ย
ว่านั่นเขาจะเตียงเดียว
อ๋อเตียงเดียว
กัดหมอนกัดฟาดด้วยกันละครับ
บ่
ก็ยังของหกกันละของหก
เตียงเดียวเขาก็จะนอนทับกันเป็นแบบมัดข้าวต้ม
พี่ล้อมนอนกับใคร
พี่ลอม
เซลคนมีคู่
คนเดียว
ผู้เดียวเปล่า
เซล
คนเดียว
อ่ะพี่ล่อมแล้วน้องเดี๋ยว
ห้องสองห้องสอง
อืม
ติดกันกับห้องผมนี่แหละ
เอาบ่ขึ้นรถติดมัน ผู้ใดขึ้นรถท่านเองไปนั่นเนี่ย ฮะ
ผู้เดียว
แล้วนั่งผู้เดียว
แม่
ลุงจะไปเอาช่องลมก่อนมั้ย ลุงจะไปช่องลมไปห้องกับเพื่อนมันไปหน้างาน
เออเนาะ
ช่องลม
อ่ะเดี๋ยวให้ลุงออกก่อนดีละ เดี๋ยวให้ลุงออกก่อน
ฟ้ากับผมท่านแน่นนี่บอก
ฝากระโปรงบ่ท่านแน่นนั่นน่ะ
เดี๋ยวไปบอกเพิ่นไม่ได้ยินดอกเพิ่นปิดประตู
เอาคนมาได้ยินเลย
อะไรยินว่าอะไรยิน หนูไปกดลงไหม
โอ้ยยาไปบนเที่ยวมันเหยียบออกมาเลย
มันเบิ่งอยู่ดอกเออ
เพิ่นไปเอาอยู่ไส
นั่นคือกัน
เหยียบไหน
น้ำคนปะ
จะตามได้เหรอ
ตามตัว ไป ไปด้วยเราไปด้วยเราตามไป
ลุงลุงโอ้ไม่ใช่ลุงระวังเหยียบ
ลืมของมาเหรอ โอ้ผู้สาวยังมานั่งอยู่หน้าห้องนะ สาวบ้านไหนเนาะนะ โอ้แอบส่อง
แล้วมานั่งไลฟ์สดอยู่นี่แหละ
แอบส่องผู้สาวนะครับ แอบส่องผู้สาว
เขาจะไปแล้ว
ร้อนร้อนร้อน
ตามคนลงไป
มีการมาซองอีก สาวพิษโลกลุงมาละไปแล้ว
ไปยืนยิ้มยิงแขวแสกๆอยู่
ตามลุงไป
เขาเปิดระบบร้านอีกบอกเพิ่น เปิด จะโมง
นี่เลย
10 โมง
2 โมงนะ
พอดี8 โมง
ศรีสุพรรณโอ้ที่พักดีได้ดีดี เตียงสะอาดห้องสะอาดห้องน้ำเตียงนอนทีวีตู้เย็น
ครบ
หนามาหนามาถ้าได้มาแถวนี้ นี่มันจะเช้าบรรยากาศเช้าๆนะครับโคกศรีสุพรรณ อำเภอบ่ใหญ่เลยเนาะ อำเภอมันเป็นทางผ่าน อำเภอเล็กๆนะครับโคกศรีสุพรรณห่างจากสกลประมาณ20 โล โอ้ตัดผมจะเศร้าเลยพวกนี้นี่ คิวแรก
โรงพยาบาล
โรงเรียน
ที่ว่าการ
อ๋ออำเภอ อ๋อโคกสีเขียนที่บ่ เอามันสีซอเสือ <laughs> เดี๋ยวไปแก้ไขนะครับ
สอสารา
ขออภัย
หอประชุมตัวนี้หมอเขาจับ งานตัวนี้
ใบดำใบแดง โคกสีสมศักดิ์ศรีนะครับ มันเป็นท่าสี โอ้ลงในร่อนมาเนี่ย กันซาหูกันซา
มีแต่ซาแต่นะ
โอ้งามเลยเหรอ
เขตพื้นที่ควบคุม
กัญชานะครับถูกกฎหมายแล้ว สามารถเพาะปลูกกันได้ เป็นยาเป็นยา อ๋อนี่ดิการก่อสร้าง ไปร้านก็ได้อีกคลิปหนึ่ง ครบแล้วเนี่ย แล้วเราจะไปซื้อ แล้วรอลุ้นนะครับว่าจะไปซื้ออะไร